สาเหตุที่ เราต้องมีแผน พัฒนาฉบับนี้ ก็เนื่องจากว่า ในเรื่องของพัฒนาพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ยังไม่มีแผนแห่งชาติ ที่จะบูรณาการทุกหน่วยงานให้ทำงานเป็นแผนพัฒนาการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งชุดนี้ก็ประกอบด้วยทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐ และเอกชน นะครับ ได้จัดทำ
เนื้อหาให้ครอบคลุมถึงประเด็นยุทธศาสตร์สำคัญเพื่อยกระดับการขับเคลื่อนการพัฒนาอิเล็กทรอนิกส์ของประเทศนะครับ และรวมถึงปรับให้สอดคล้องกับบริบทของ ชีวิตวิถีใหม่นะครับหรือ New Normal นะครับซึ่ง หลังจากที่มีการระบาดของไวรัสโควิด -19 แล้วนะครับ ซึ่ง มันก็ควรที่จะมีอะไรที่ปรับให้สอดคล้อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านการพัฒนาโครงสร้าง Cloud Infrastructure นะครับ ด้านกฎระเบียบที่เป็นอุปสรรคและปัจจัยสิ่งแวดล้อมการ